สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเทคนิคการปรับแอร์ให้เย็นเร็วนะครับ โดยใช้โหมด High Power นะครับ โดยยกตัวอย่างของเครื่องปรับอากาศ Mitsu Heavy Duty นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องตั้งโหมดให้ถูกกันนะครับโหมดความเย็นครับที่เราตั้งอันนี้ครับของรีโมท Heavy Duty นะครับ อันที่2นี่เป็นแฉกนี้ครับ ให้จุดดำๆอยู่ ตรงอันที่2นี่ครับ และอุณหภูมิที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้คืออุณหภูมิที่ผมต้องการก็คือ25 องศานะครับ เราก็ตอนนี้มันอยู่โหมดพัดลมเราอยู่โหมด auto อยู่นะครับแต่นี้เราอยากให้มันเย็นเย็นเร็วนะครับ โดยการใช้โหมด High Power นะครับ เราก็กดเลยนะครับ นี่คือโหมด High Power นี่ครับนี่ครับ จะเห็นรูปคนโชว์กล้ามนี้นะครับ เป็นรูปโชว์กล้ามอยู่ครับเนี่ยโหมด High Power จะ พัดลมจะแรงสุดนะครับ โหมดนี้จะ ทำงานไปนะครับ ประมาณ 15 นาทีครับแล้วก็จะตัดเป็นโหมดเดิมที่เราตั้งไว้นะครับ คือโหมด auto เนี่ยครับ แอร์ภายในห้องเราก็จะอุณหภูมิเย็นเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ จากปกตินะครับ ที่เราตั้งไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจและกดติดตามกันด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ